เมื่อกี้เรามาจากไหนเนี่ยจำได้ไหม
ฮะ เอาละ
เอาละเฮ้ย
ทางนี้
บางเคยหลงบอลเลยเคยหลงรอบหนึ่งแล้วแต่เมื่อกี้นี่เยอะ
ทางนี้ไหม
เดี๋ยวผมขอดูก่อนใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมทำไมผมขนลุก
เราเดินเหมือนกับเราเดินแป๊บเดียวแต่เรามาไกลมากเลยนะ
ใช่เมื่อกี้เรามานี้เหรอ
โอ้ยกลัวไงอยู่คนเดียวนะ เรื่องของเรื่อง เดินทางเรียบอะกิโลหนึ่งสบาย นี่เดี๋ยว
ป่าหนองน่าน
เดี๋ยวเราจะไป ถ้ำบ่อน้ำทิพย์ เราไปถ้ำบ่อน้ำทิพย์แล้วก็กลับเนาะ
ได้ปะ
เพราะถ้าถ้าไปหมดทุกถ้ำนี่สงสัยจะ หมดหมดวัน
แต่ทางดีอยู่ ทางดี หน้าหนาวน่าจะสวย หน้านี้เนี่ยเดี๋ยวหมดหน้านี้ไปเข้า มีนาเริ่มร้อนๆเนี่ยจะแห้งแล้งหมดแล้วแถวนี้
ธรรมชาติมีธงผีเสื้อ
ดูดูสภาพจากมอสที่อยู่บนถนน
ลูกอะไรอ่ะ
มันมือเสือ
อะไรนะ
มันมือเสือ ที่แพงๆอ่ะ เอาไปต้มกิน ชาติเหรอครับ
เริ่มเย็นแล้ว
หมดธรรมชาติ
เริ่มต้องป่ายปีนอีกแล้ว เราว่าทางมันจะเรียบแบบปกติตลอด เราต้องไปจนภัยอีกรอบ ไปตามลูกศร
เริ่มสนุกอีกแล้ว โอ้โหแต่ทางเจ๋งมาก
โอ้
ลมรื่นไม่ร้อน
ทางมันมันไม่อันตรายมันแค่ชันเฉยๆ มันไม่เหมือนเมื่อกี้มันเป็นก้อนหินที่แบบ ผุพัง มีราวจับ
จุดเริ่มต้น เริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มเห็นทางทางที่ชันอยู่แล้ว แต่ดีอยู่เขาไม่ค่อยร้อน ทางขึ้นถ้ำเขาพระเมื่อกี้ ร้อน
ทางเหมือนเดิมค่ะ
เฮ้ย ข้างๆเนี่ยเป็นหินใหญ่เลย
โอ้
เริ่มมีวิธีการเดินขึ้นเขาคือ ต้องค่อยๆก้าว ช้าๆคนใจร้อนมายาก โอ้โหแต่ทางเจ๋งมาก
โอ้
ร่มรื่นไม่ร้อน
ทางมันมันไม่อันตรายมันแค่ชันเฉยๆมันไม่เหมือนเมื่อกี้มันเป็นก้อนหิน
มันแค่บทเริ่มต้นมันแค่จุดเริ่มต้น
มีราวจับ
มันแค่เป็นจุดเริ่มต้น เริ่มเริ่มละเริ่มเห็นละ เริ่มเห็นทางทางที่ชันขึ้นละ แต่ดีอยู่เขาไม่ค่อยร้อน ทางขึ้นถ้ำเขาพระเมื่อกี้ ร้อน เพราะหินค่อนข้างเป็นหินแหลมเยอะ เอาเริ่มปีนเริ่มมันแล้วเริ่มสูงขึ้นทีละนิดแล้ว
เมื่อกี้ทางยังดีอยู่
โอ้ย
เดี๋ยวบอลปีน เดี๋ยวให้ถ่ายแล้วให้ปีนแล้วบอลโอ้ยให้พี่ถ่ายแล้วบอลเอ้ยเดี๋ยวบอลก็ถ่ายว่าไม่งั้น ไม่ได้
โอ้ย เอาละครับเริ่มสนุกแล้วครับ ชมอยู่แมปแมป
ผ่านไปห้าร้อยเมตรยัง
บ่อน้ำทิพย์ เหมือนจะใกล้ๆ เอาละครับเริ่มสนุกแล้วครับ ชมอยู่แมปแมป
ผ่านไปห้าร้อยเมตรยัง ถึงยัง ได้ครึ่งทางหรือยัง
มีคนเหนื่อย แต่แกล้งจะมาถ่ายรูป คือแกล้งฟอร์มแกล้งถ่ายรูปแกล้งดูนู่นดูดู
ฟังเสียงธรรมชาติ เหงื่อท่วมอะค่ะ คือทุกก้าวเนี่ย ต้องมั่นใจทุกก้าวที่เดิน ไม่งั้นพลาดเจ็บ ต้องค่อยๆก้าว ก้าวทุกก้าวอย่างมั่นคง ไม่งั้นก็จะเจ็บ หมดแรงนะคะ
ไม่ได้หมดแรง นั่งรอ
แน่ใจ
แน่ใจ สมัยก่อนปีนเอเวอเรสต์ยังไม่หอบเลย
เออ <laughs> ถึงครึ่งทางหรือยัง
ยังครับยัง
ทำไมกิโลนี่มันแบบ
มันกิโลแล้วมันชันไง
ทางกิโลนี่มัน
ชันแบบ เกือบเก้าสิบองศา
มันไกลมากอะ
มันปีนขึ้นชันตลอด เกือบเป็นแนวดิ่ง
ทำไมไม่ไปต่อคะ
ก็รอไงครับ
รอเหรอ
รอไงครับ
<laughs> นู่น ยังอีกยาวไกลไหม
ก็ข้ามเขาลูกนี้ไปครับ ให้ไปถึงยอดก่อนครับ ต้องชันขึ้นมาอีกอีกเยอะเหมือนกัน
เออ
อ่า
พักก่อนเนาะ
ยังไปเข้าไปดูป่ะ ครับ เริ่มเห็นว่าน้ำมีคุณค่าแล้วนะครับ
ปกติเดินทางไม่เคยกินน้ำเลยนะ ขึ้นห้วยหมีนี่ไม่เคยกินน้ำเลยนะ
ไม่มีน้ำกินครับขึ้นห้วยหมีขอระหว่างทางครับ
ไม่หิว แต่อันนี้แบบ คือปีนเขาตั้งแต่มัธยม ตอนนี้ก็ ครั้งแรกหลายสิบปีมากเลยไม่ได้มาปีนเขาแบบนี้
น้ำขวดละร้อยบาทก็ซื้อเนี่ย ดีนะที่ซื้อมา ขึ้นไปเลยครับยาวๆยาวๆ จะดูว่ามันชันขนาดไหน
โอ๊ย ไม่เท่าไหร่หรอก
โอ้โห ไปอีก
พักก่อน
โถ
โอ้ยได้อะไรเย็น
นี่ครับ ยังไม่ถึง ข้ามเขาลูกนี้ไปนะครับ สมัยตอนเดินเขาวงพระจันทร์กับตอนนี้มันต่างกัน คุณมยุรา เอาจริงแล้วไปตรงนั้นเลยไม่ถ่ายรูปแล้ว เอาจริงเลย
ไปเลยนำหน้าไป นำหน้าไปเลยเจออะไรจะได้เจอก่อน
ไม่มองความสูง มองแต่ทางแค่ก้าวทีละก้าว เอาจริงแล้ว
ใกล้จะถึงยัง อะไรนะบ่อน้ำ บ่อน้ำทิพย์ อะไรนะ
ถ้ำบ่อน้ำทิพย์เย็นมากมีลมขึ้นมาจากข้างบน เหมือนแบบดูหนังในดราก้อนดราก้อนบอลเลยแล้วมาถึงว่าวิหารพระเจ้า แล้วก็มาถึงจุด สุดยอดเย็นมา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  โอ้โหลมจากข้างล่างปะทะขึ้นมาข้างบน
โหยแมงอะไรเต็มไปหมดเลย ถึงแล้วนะคะคือ ถ้ำบ่อน้ำทิพย์ จาก ถ้าจากจากข้างล่างก็เท่าไหร่
พันแปดร้อยเมตร
พันแปดร้อยเมตร
แต่ผมว่าเกิน ถึงแล้วนะครับถ้ำบ่อน้ำทิพย์ครับ ทางชันมาก มีกระแสลมผ่านขึ้นมาซึ่งเย็นมาก
เฮ้ย
เราต้องปีนลงไปในถ้ำครับ
นี่เราจะต้องลงไปเหรอ
และอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่มีไฟฉายเราจะมีไฟฉายแต่ของ แบตมาเราก็ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าแต่ผมจะใช้ไฟฉายตรงนี้
โอ้ย จริงด้วยอ่ะมันเย็นมากเลยอ่ะ
แต่ผมจะใช้ไฟฉายตรงนี้ส่องไปให้เพื่อนๆดูเนาะ อ่ะ นี่ ผมจะล็อก
คือเวลาลง
ลงแบบค่อยๆลงดีกว่า
คือลงทีละคนเพราะว่า มันต้องค่อยๆลงไปอ่ะ
ระวังไม่ตก เดี๋ยวผมขอสมาโทษกันนะทำอะไรผิดไหมครับเนี่ย ขอให้ เป็นไง
เย็นมาก
เหมือนแบบ ที่กระแสลมจากข้างล่างตีขึ้นมาข้างบน
เอ๊บ ลึกไหมอ่ะ
ค่อนข้างที่จะ มืดแล้วก็ ไม่รู้เหมือนกันผมก็รู้แต่ว่าข้างในเย็นมาก กระแสติดลมตีขึ้นมา
ที่นี่คือถ้ำบ่อน้ำทิพย์นะคะเดี๋ยวเราจะปีนลงไปข้างล่าง